ญี่ปุ่นมีทุกอย่างสิบบาทด้วยทุกคน เฮ้ยว้าวว่ะยิด
ว้าวว้าว
เพราะว่าเรามาญี่ปุ่นหลายวันเนี่ยเราไม่คิดว่าจะมีราคานี้นะเราเห็นของขั้นต่ำเนี่ยคือแบบร้อยสองร้อยสามร้อยเยนอ่ะนี่ดูการจ่ายตังค์นะทุกคนนะ เราเลือกภาษาพนักงานมีนะแต่ว่าเขาแค่จะจัดการความเรียบร้อย
สแกน
เอาของมาสแกนเองทุกคนดูคือแบบทำเองทุกอย่างนะโอ้โหเพิ่งรู้เนี่ยคลิปนี้นะฮะผมจะพาทุกคนมาดูนะฮะทุกอย่างยี่สิบที่ประเทศญี่ปุ่นนะฮะทุกคนผมไม่รู้ว่ามีอย่างนี้ด้วยนะเพิ่งจะรู้เพราะว่าเพื่อนผมพามานะก็ของที่นี่เนี่ยหลักๆแล้วก็คือจะเป็นราคาหนึ่งร้อยเยนนะหนึ่งร้อยเยนเนี่ยตีเป็นเงินไทยก็คือยี่สิบห้าบาทนะเดี๋ยวมาดูกันว่าเออเป็นของประมาณไหนแต่ก็ไม่ใช่ว่าทั้งร้านนะคือมันเริ่มต้นไงทุกคนแต่ทุกสิ่งทุกอย่างอ่ะมันจะเป็นหลักร้อยหมดอันเข้าใจไหมครับร้อยถ้าไม่ร้อยก็สองร้อยไม่สองร้อยก็สามร้อยอะไรเงี้ยนะคือมันไม่ใช่ราคาคละคละอ่ะเหมือนที่ผมเคยเจอมาเนี่ยแบบร้อยห้าสิบร้อยสามสิบร้อยสามสิบเจ็ดอะไรเงี้ยมันก็แบบคิดยากใช่ไหมล่ะแต่นี่คือร้อยสองร้อยสามร้อยไปเลยอย่างเช่นนี้ก็คือ สามถุงยี่สิบห้าบาทนะร้อยเยนก็เออถือว่าโอเคนะ
ก็จะเป็นแบบของใช้ร้อยเยนเกือบเกือบร้อยเยนหมดเลยนะ
อืมของนี้เป็นเหมือนของใช้เนาะดู ทุกอย่างนี่คือจะมีราคาอยู่นะแต่ว่าจะเป็นแบบหลักร้อยอะทุกคนร้อยเยนนะ
ที่เนี่ยอันไหนที่ไม่ติดราคาก็คือร้อยเยนหมดเลยของใช้แต่ถ้าของที่แบบมีแบบเขาเรียกว่าคุณภาพหน่อยแบบที่ฟังก์ชันดีหน่อยก็จะแตะแบบสองร้อยอะไรเงี้ยสามร้อยเลย
อ๋อ อ่า อืมเนี่ยเนี่ยเนี่ยเหมือนอันนี้ถุงเท้าเนี่ยก็จะมีเขียนเลยว่าอ่าสองร้อยเยนเห็นไหม
ใช่แต่ถ้าอันที่ไม่มีเนี่ย
แต่ถ้า อันที่ไม่มีก็คือร้อยเยนหมดเลย
ร้อยเยนหมดเลย
อันนี้ ก็คือไม่ได้แบบปกปิดอะนะเขามีเขาเขามีการติดป้ายชัดเจน
ใช่
เนี่ยเป็นพวกหมอนนะหมอนนี้ก็เอ่อห้าร้อยเยนนี่ก็ห้าร้อยเยนเนี่ยร้อยหนึ่งอ่ะเราตีไปยี่สิบห้าบาทใช่ไหมล่ะห้าร้อยเยนก็ประมาณเอ่อหนึ่งร้อยยี่สิบห้าบาทอันนี้คืออะไรอ่ะ
ห้าร้อย อันนี้คือหมอนี่
แล้วไว้ตั้งข้างหลังเนี่ยเวลานอนเนี่ย
ที่รถก็ได้ไหม
ที่รถก็ได้มีที่ดึงด้วย
ห้าร้อยเยน
หมอนรองอันเนี้ยหมอนคุชชั่น
อืม แต่ของใช้พวกนี้ราคามากกว่าร้อยเยนก็พอเข้าใจได้นะเพราะมันมันมีคุณภาพไงอันนี้เป็นเหมือนเสื้อกันฝนปะ
ใช่
ไม่มีราคาก็แสดงว่าหนึ่งร้อยเยน
ใช่
ยี่สิบห้าบาทนะทุกคนนะใช่ก็ถือว่าดีนะแพ็กเกจเขาแบบเออดูดูทนนะอันนี้น่าจะเป็นอาหารแมวนะไม่มีราคาก็เท่ากับหนึ่งร้อยเยนนะยี่สิบห้าบาท
นี่มีของเล่นด้วย
อาหารสุนัขเฮ้ยผมว่าของฝากอ่ะเราก็ซื้อตรงนี้ได้เหมือนกันนะเนาะมีแบบโซนของฝากว่าคิดว่าอ่าลองให้ปุ๊ปาไปดูหน่อย เนี่ยของเล่นเด็กเนี่ย อืมดู พวกไข่อย่างเงี้ยน้องๆผมชอบแน่พวกไข่อย่างเงี้ยเนี่ยเนี่ยรถแมคโครเนี่ยคิดเอามาสักคันปะ
มีแล้วที่บ้าน
มีแล้วใช่ไหมแย่งน้องเล่นใช่ไหม
ใช่
นี่รูบงรูบิก นี่อุ้ยบิงโกเป็นเกมอย่างนี้นะอันนี้คือไม่เห็นมีราคาใช่ไหมก็คือร้อยเยนหมดเลยยี่สิบห้าบาทหมดเลยอันนี้สองร้อย คืออย่างที่เพื่อนผมบอกเลยว่าอันไหนที่เห็นราคาก็คือจะมีราคาชัดเจนแต่ถ้าอันไหนไม่มีราคาก็คือร้อยเยน ก็คือยี่สิบห้าบาทเนาะ ซื้อพวกการ์ดการ์ดนี่ไปให้น้องไม่ให้เพื่อนๆก็น่าจะโอเคนะผมว่าแต่ผมไม่รู้ว่าข้างในมันคืออะไรไง คืออะไรวะเนี่ยเท่าเท่าที่มึงอ่านคืออะไรปุ๊ Mystery Box
เหมือนเปิดมาแล้วก็ให้อ่านแล้วก็ดูซิว่าเป็นคำอะไรสักอย่าง
เหมือนเป็นพวกการ์ดอะเนาะ
มันจะเป็น ยากน่าจะยากผมก็ไม่เคยเล่นนะจริง
ถ้าเราซื้อไปเราไปให้น้องๆเล่นน่าจะเล่นไม่ได้
อันนี้ ถ้า อันนี้น่าจะได้นะแบบ
อ๋อ
ตัดตามตามอะไรอย่างเงี้ยเป็นเขาเรียกว่าโอโอริกามิฝึกสมองเนี่ยโนโทเระ
งั้นผมซื้อไปฝากน้องๆผมแล้วกันนะอันเนี้ย
ฝึกสมอง มันมีสี่มีสี่แบบ
อ๋อ
ใช่ไหม
งั้นผมผสมกันอันอันอันละร้อยเยนใช่ไหมเนี่ย
ใช่อะไรเลย
อันละยี่สิบห้าบาทใช่ไหมงั้นผมเอาสักสักหกอันแล้วกัน
ใช่
คือเราไม่รู้นะว่าคืออะไรแต่ดูแล้วน่าจะเป็นของฝากให้น้องๆได้นะฝึกสมองนะเป็นเกมฝึกสมอง
เขาจะย่อแบบ ใช่
อ่ะใส่ในใส่ในตะกร้า
อันนี้อุปกรณ์แกล้งคน เราจะทำใช่จิ้มกดแล้วคีย์เด้งมันจีเด้ง
แกล้งคน อ๋อ ฝั่งนี้เหมือนจะเป็นของผู้หญิงเนาะผมมีน้องผู้หญิงน่าจะสองคนนะอีกคนนึงยังเล็กอยู่เอ้ยสามคนสามคนแต่เขายังเล็กอยู่งั้นเอาแค่สองพอนะสองคนแล้วกันเอาไม่เหมือนกันใช่ เออฝั่งนี้เหมือนจะเป็นโอ้เป็นชุดของเขาอ่ะเอามาใส่ได้เงี้ยเออใช่ใช่อันนี้เหมือนจะเป็นเหมือนตุ๊กตาเพียวๆเอองั้นแสดงว่าผมต้องซื้อชุดด้วยใช่ไหมล่ะให้น้องผมฝึกแต่งตัวอะไรเงี้ยชุดแม่บ้านอันนึง ชุดเจ้าหญิง ชุดสีชมพูโอ้โหอันนี้คือชอบหนังนะเนี่ย ชุดคือเยอะมากผมเลือกไม่ถูกเลย เออมีเป็นเครื่องซักผ้าด้วยนะเนี่ย <laughs> แต่ผมไม่เอาแล้วกันผมเอาแค่ชุดแล้วกันให้น้องได้เปลี่ยนฝึกเปลี่ยนเนาะตอนนี้ผมหยิบชุดมาแล้วสามชุดเนาะเอ้ยกระเป๋าเออน่าจะต้องเอาเหมือนกันดูทรงทุกอันนี้คือทุกอย่างยี่สิบห้าบาทใช่ไหม
ใช่ร้อยเยน
ร้อยเยนใช่ไหมเพราะไม่มีราคาเนาะ
ใช่
รวมๆก็ถือว่าแพงอยู่นะแต่ผมว่าน่าจะราคาเบาสุดแล้วจากที่ผมดูมาที่ญี่ปุ่นนะโอเคใส่ลงไปยี่สิบห้าห้าสิบเจ็ดสิบห้าหนึ่งร้อยร้อยร้อยเจ็ดสิบห้าเอาเอาอีกสักอย่างหนึ่ง
ชุดนักเรียนญี่ปุ่นมียัง
โอเค อ่ะหยิบให้น้องผู้หญิงเท่าที่ผมดูเนี่ยของพวกนี้ไม่มีราคาติดอยู่นะก็เท่ากับว่าร้อยเยนนะยกเว้นแต่ด้านบนนี้นะแต่ด้านล่างนี่คือไม่มีเฮ้ยญี่ปุ่นมีทุกอย่างสิบบาทด้วยทุกคนเอ้ยไม่ใช่ดิยี่สิบห้าบาทแต่ก็นั่นแหละ feel feel คล้ายๆกันนะนี่พวกช้อนเนี่ยสามสิบชิ้นนะเอ่อไม่มีราคาก็แสดงว่าร้อยเยน เฮ้ยว้าวว่ะยิด
ว้าวว้าว
เพราะว่าเรามาญี่ปุ่นหลายวันเนี่ยเราไม่คิดว่าจะมีราคานี้นะ
ใช่
เราเห็นของขั้นต่ำเนี่ยคือแบบร้อยสองร้อยสามร้อยเยนอะแต่นี่คือร้อยเยนนะทุกคนร้อยเยนนี่คือยี่สิบห้าบาทเองนะอย่างยี่สิบห้าบาทที่ญี่ปุ่นนะทุกคนมีด้วยชื่อร้านไดโซนะไดโซ อันนี้คืออะไรเนี่ย
มันจะเป็นใส่พวกกับข้าวพวกไก่ทอดอะไรอย่างเงี้ยพวก
อ๋อก็คือเหมือนใส่ไปกินโรงเรียนนะเงี้ย
ใช่มันกับแกล้ม ใช่ใช่
เฮ้ยสามร้อยสามร้อย
อันนี้อันนี้สามร้อยอันนี้สามร้อย
เจ็ดสิบห้าบาทแต่คือถือว่าไม่ยังไม่ได้แพงนะอันนี้ถังขยะวะเนี่ยหรือกระถางกระถางต้นไม้ เป็น ซิลิโคนปะเอ๊ะ
เซรามิก
เซรามิกเออเซรามิกนะก็น่าจะร้อยเยนเพราะไม่มีราคาติดอยู่นะยี่สิบห้าบาท โอ้ถุงมือทุกคนถุงมือนี่ที่ไทยผมเคยเห็นเขาจะตัดตรงนี้ออกเพราะว่าเวลากดจะได้สบายมือส่วนมากจะเป็นไลน์แมนที่ใส่ในการกดรับออเดอร์นะที่ไทยเนี่ยก็น่าจะประมาณสิบบาทนั่นแหละสิบบาทยี่สิบบาทนะส่วนที่นี่ก็เอ่อไม่มีราคาติดอยู่ก็น่าจะหนึ่งร้อยเยนก็คือยี่สิบห้าบาทเนาะ นี่ตลับเมตร ตลับเมตรก็หนึ่งร้อยเยนเนาะยี่สิบห้าบาทนี่ห้าเมตรสามจุดห้าเมตรเนี่ยมีหลากหลายนะใครที่เป็นแบบสายพ่อบ้านช่างแอร์เนี่ยก็ อาจจะชอบมุมนี้นะ
ทำไมต้องใช้แอร์วะ
<laughs> อืมนี่คืออะไรเนี่ย มันจะเป็นทิชชู่ลายการ์ตูน
อืม
อ่ะเดี๋ยวฝากน้องๆผมหน่อย ผมซื้อให้น้องๆนะบัสมีอาฟาแล้วก็ตัวตึงยะลาส่วนของผู้หญิงเนี่ยผมไม่ซื้อให้แล้วกันเพราะว่าเขาได้ตุ๊กตานั้นแล้วซึ่งแพงมากๆเพราะว่ามันหลายอย่างเฮ้ยน่ารักเอาไปตั้งบนโต๊ะทำงานแต่ไม่น่าได้เนาะ ของนี้เป็นเหยื่อตกปลาเนาะนี่ไม่มีราคาติดอยู่นะ ก็ร้อยเยนเหมือนกันเนาะนี่โอ้มีแบบพวกกบปลอมอย่างนี้ด้วยเนี่ยเหยื่อตกปลาเนี่ยผมมีเพื่อนคนนึงนะเขาชอบตกปลามากซื้อไปฝากเขาแล้วกันเออแต่ว่ามันเป็นของมีคมอ่ะเอาขึ้นเครื่อง ได้แหละเนาะ อันนี้คือตัวอะไรวะกบเหรอ
เออใช่กบ
กบ กบกบญี่ปุ่นใช่ไหม
น่าจะนะ
งั้นผมซื้อนี่ไปฝากเขา ผมไม่คิดว่าญี่ปุ่นจะมีมุมนี้ด้วยจริงๆนะเพราะอย่างที่บอกเลยที่ผ่านมาผมเจอแต่ของราคาแพงๆไงแต่ที่นี่คือถูกมากนะแค่ทุกอย่างร้อยเยนอ่ะยี่สิบห้าบาทอ่ะทุกคนโอเคประมาณนี้แล้วกันเดี๋ยวเราไปจ่ายตังค์กันแล้วก็มาดูกันว่ากี่บาท การจ่ายตังค์นะฮะก็จะมีการแบบยืนต่อคิวนะใช่ก็ที่นี่เขาไม่ใช่ระบบพนักงานแล้วเนาะ
ก่อนหน้าเนี้อ่าห้าหกเดือนที่แล้วเขาแบบมีเคาน์เตอร์เช็คพนักงานปกติแต่ว่าหลังจากนั้นเนี่ยเขาอัปเดตใหม่นะครับ
ก็คือใช้เป็นเครื่องอย่างนี้แทนนะ
ใช่คือเป็นแบบจ่ายสแกนจ่ายเองหมดเลยไม่มีพนักงานแต่จะมีแค่แบบไว้ดูแลเฉยๆยืนประจำเลย
อืม พนักงานแค่ดูแค่ดูความเรียบร้อยนะแต่การจ่ายตังค์ทุกอย่างคือเป็นตู้หมดเลยทุกคนดูเรากดเองติดของเองจ่ายตังค์เองหยอดเหรียญ
ดูความเรียบร้อย คือต้องจ่ายเอง ใช่
นี่ดูการจ่ายตังค์นะทุกคนนะ เราเลือกภาษา
แล้วก็กดสตาร์ทมา
นี่
ต้องการถุงไหม
อ่าต้องการพนักงานมีนะแต่ว่าเขาแค่จัดจัดการความเรียบร้อย
สแกน ที่
นี่ เอาของมาสแกนเองทุกคนดูคือแบบทำเองทุกอย่างนะโอ้โหเพิ่งรู้เนี่ย ตอนนี้ยอดอยู่ที่เท่าไหร่ละหกร้อยละเฮ้ยไม่ได้แพงนะเราติดไปหลายอย่างแล้ว ตอนนี้ยอดอยู่ที่พันเจ็ดละก็ถือว่าไม่ได้แพงนะพันเจ็ดนี่ไม่ถึงห้าร้อยอีกอะ ยอดเข้าสองพันแล้วนะก็เท่ากับว่าประมาณห้าร้อยกว่าบาทละ นี่ เสร็จละ
แล้วก็กด
กด
โอเคจ่ายเงินสดใช่ไหม
เงินสดใช่อ่ะคิดหักหน่อย
ตรงนี้เหรอ
อ่าใส่เลย ทั้งหมด สองพันสองร้อย เยนนะก็ประมาณห้าร้อยกว่าบาท
มีมีจ่ายเลยนะ
กดจ่ายฮะทุกคน ดูโอ้ตังทอนออกมา
จะเอาไปใช้ได้ไหม
เออเอา
โอเคเรียบร้อย
โอเคเรียบร้อย ต่อมาก็คือขั้นตอนของการใส่ถุงนะใส่ของในถุงใช่ใส่ของในถุง
ใส่ของในถุง
ถือว่าไม่แพงนะเพราะเราได้มาหลายอย่างมากแล้วแค่ สองพัน เยนอ่ะ สองพัน เยนก็ประมาณห้าร้อยบาทเองอ่ะทุกคนถือว่าไม่แพงว่าปกติเนี่ยเวลาผมสังเกตนะของฝากที่ผมจะซื้อแบบโคตรแพงอ่ะชิ้นหนึ่งห้าร้อยเยนอ่ะห้าร้อยเยนเราซื้อสี่ชิ้นก็ สองพัน นะแต่นี่คือเราได้หลายชิ้นมากไงถือว่าคุ้มนะที่นี่เดี๋ยวไว้มาอีกเดี๋ยวไว้มาอีกเรียบร้อยฮะทุกคนก็สำหรับร้านเนี่ยมีชื่อว่าไดโซนะทุกคนถ้าผมอ่านไม่ผิดนะเผื่อใครที่มาญี่ปุ่นแล้วก็อยากจะซื้อของแบบนี้ก็ลองค้นหาดูได้นะฮะไดโซนะก็คลิปนี้นะก็ประมาณนี้แล้วกันนะเพราะว่าน่าจะยาวมากๆแล้วเอาไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าต่อแล้วกันอยากให้ผมทำอะไรที่ญี่ปุ่นก็คอมเมนต์มาได้นะโอเคประมาณนี้บ๊ายบายครับทุกคน